เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
กราบขอโอกาสรายงานสภาวะอารมณ์ในการปฏิบัติธรรมจากผู้เข้าอบรมเจ้าค่ะ จากท่านแรกนะเจ้าค่ะ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ หนึ่ง เวลานั่งปฏิบัติเหมือนหายใจเข้าอย่างเดียว ยาวมากๆ แล้วหยุดหายใจ รู้สึกอึดอัด แล้วต้องทำอย่างไรต่อเจ้าคะ สอง เวลานั่งสมาธิรู้สึกเหมือนตาทั้งสองข้าง ถูกกดเข้าไปในสมาธิ ดังวิงวิง ต้องกำหนดหรือทำอย่างไรเจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ่าก็ เป็นสภาวะนะ ก็เป็นผลจากการปฏิบัตินี่แหละสังเกตว่าใจเราจะเริ่มอยู่กับตัวเองได้แล้วนะเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองได้ใจเริ่มนิ่งขึ้นนะ การที่รู้สึกถึงลมมันเข้าไปแล้วมันก็หยุดหายนะ นะแล้วก็รู้สึกหน่วงๆขึ้นมาเนี่ย แต่สังเกตคือใจเรามันก็เริ่มนิ่งนั่นเองนะ ยิ่งจิตที่จะเริ่มเป็นสมาธิเนี่ยลมก็จะเบาลงนะ การที่เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศของความวิเวกที่ว่าวิงวิงเนี่ยคือ มันเริ่มเข้าถึงบรรยากาศของความวิเวกนั่นเองนะ ก็สังเกตง่ายคือใจเราจะเริ่มนิ่งขึ้นนั่นเอง วิธีการก็เพียงแค่ผ่อนคลายสบายๆนะ รับรู้สภาวะที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะรู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัวเนี่ยให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆสบายๆนะ แค่รับรู้สภาวะที่ปรากฏค่อยๆฝึกไปนะ ก็เป็นเรื่องของการดำเนินในการปฏิบัติเนี่ยแหละนะ
ค่ะจากท่านที่สองนะคะ ขอกราบ นมัสการท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ วันที่หนึ่งโยมได้นั่ง ได้ดีพอสมควร แล้วรู้ว่าเข้าสภาวะลึกได้ แต่กระเด็นออกมาเจ้าค่ะ เป็นอยู่หลายครั้ง ก็เกิดความลังเลสงสัยเจ้าค่ะ ภาคค่ำเมื่อวานนี้ นั่งจิตฟุ้งซ่านมาก มีเวทนาปวดเมื่อยที่ขา หลังและไหล่มากเจ้าค่ะ จิตไม่นิ่ง วันนี้วันที่สองเช้านั่งสมาธิ จิตนิ่งเป็นพักๆ มีความฟุ้งซ่าน ท่านพระอาจารย์บอกให้ปล่อยก็ได้ทำสภาวะได้ดี แต่จิตไม่สงบ มีปวดที่ร่างกายมาก จิตเห็นแต่ความว่าง มีหลายสี สีเหลือง ขาว ดำ สลับกันเจ้าค่ะ สภาวะสงสัย เข้าสภาวะลึกไม่ได้เจ้าค่ะ ขอน้อมกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็เพียงแค่รับรู้สภาวะที่ปรากฏนะ อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไป แสดงว่ามีพื้นฐานการฝึกมาอยู่แล้วนะก็ก็แสดงว่าฝึกปฏิบัติมาก่อนนะ สภาวะบางทีมันก็ เข้าสภาวะได้บ้าง เข้าสภาวะไม่ได้บ้างนะ ก็ฝึกปฏิบัติไป บางทีก็สภาวะแต่ระดับลึกสูงขึ้นไปบ้าง บางทีสภาวะก็ไม่ดีบ้างนะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการปฏิบัติอยู่แล้วนะ สิ่งสำคัญก็คือให้มีความเพียรนะฝึกฝนเป็นประจำสม่ำเสมอ ชีวิตคนเราเนี่ยมันจะไม่ได้ราบเรียบเหมือนพื้นศาลาแบบนี้เสมอไปหรอกนะ มันจะเหมือนคลื่นลมทะเลในทะเลนะที่มันเป็นระลอกคลื่นนะ มันจะมีช่วงเวลาที่ขาขึ้นนะ คลื่นที่ขึ้นขึ้นไปสูงจนถึงสุดสูงสุดแล้ว ถึงจุดหนึ่งมันจะค่อยๆตกลงมานะ แล้วมันก็จะตกลงไปจนถึงจุดต่ำสุดนั่นแหละนะ ถึงจุดหนึ่งมันถึงจะค่อยๆขึ้นกลับมาใหม่ มันคลื่นลมในทะเลนะ บางทีหัวคลื่นก็สูงบ้าง ท้ายคลื่นก็สูงบ้าง บางทีท้องคลื่นมันก็กว้างบ้างนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นธรรมชาติในวัฏสงสาร สังเกตแม้กระทั่งเรื่องชีวิตในกายภาพเรา บางทีมันก็มีช่วงที่เราประสบความสำเร็จมีช่วงเวลาที่เรา มีความสุขความสบายนะ แต่บางทีมันก็มีช่วงเวลาที่เราตกต่ำ มีมรสุมมีปัญหาต่างๆเข้ามาบ้าง ทำไมจึงเป็นแบบนั้นชีวิตของเรา มันไม่ได้ราบเรียบเหมือนพื้นศาลาปฏิบัติใช่ไหมที่มันจะคงที่อย่างนั้นเสมอไปแต่มันมีขึ้นมีลงนะ มีร้อนมีหนาวนะ มีช่วงที่เวลาบรรยากาศดีมีช่วงเวลาที่มรสุมที่ถาโถม ก็เพราะว่าธรรมชาติก็เป็นเช่นนี้แหละนะ ทุกคนล้วนมีแรงส่งจากอดีตที่เรียกว่า ผลของการกระทำนั่นเองวิบากกรรมนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ร่างกายเนี่ยชีวิตจิตใจเนี่ยมันก็คือกรรมเก่านะ มันคือผลพวงของอดีตที่ส่งต่อมานั่นเอง ถ้าเป็นวิบากที่มันเป็นกุศลธรรมความดีที่เคยทำไว้มันจะส่งให้เป็นวิถีที่ลอยขึ้นนะ เกิดความประสบความสำเร็จเกิดความสุขชีวิตที่ดี ชีวิตที่สำเร็จต่างๆแต่เวลาช่วงเวลาที่มันมีอกุศลธรรมให้ผลมันจะดึงเราล่วงลงนะ ช่วงเวลาที่ล้มเหลวช่วงเวลาที่ล้มลุกคลุกคลาน ช่วงเวลาที่เจ็บปวดช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมาน ช่วงเวลาที่ตกระกำลำบาก ช่วงเวลาที่จิตใจบางทีก็ ย่ำแย่อ่อนแอท้อแท้ต่างๆมันเหมือนคลื่นลมทะเลชีวิตมีขึ้นมีลงนะ มันก็ตามแรงผลพวงในอดีตที่ส่งมาเนี่ยแหละนะ สิ่งสำคัญคือการปฏิบัติเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถยั้งสติ เราไม่ จมไปกับกระแสของคลื่นลมในทะเลนั่นเองนะ ร่างกายจิตใจมันเป็นผลพวงของกรรมเก่ามีขึ้นมีลง นะ แต่การฝึกสติมันจะทำให้เราถอยออกมาเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูได้นะ เรียกว่ากายทุกข์ใจก็ไม่ทุกข์ด้วยนะ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มันมีเหตุเกิดมันก็เกิดขึ้น เมื่อต้องดำรงอยู่มันก็ดำรงอยู่ เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไป นะ ช่วงเวลาที่เราปฏิบัติได้ดีมันก็เหมือนช่วงเวลาที่ท้องฟ้า โปร่งสบายปฏิบัติง่ายสภาวะรื่นไหลนะ แต่บางครั้งเราก็เจอช่วงเวลาที่มันปฏิบัติไม่ดี สิ่งดึงรั้งต่างๆบางคนนี่เขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดใช่ไหม เวลาปัญหามามันไม่ได้มาทีละเรื่องนะบางทีมันกระจุกมาเลยนะ โดยเฉพาะเวลาช่วงชีวิตที่มันเป็นท้องคลื่นนะ มันเหมือนมรสุมที่มันจะถาโถมตรงนี้ต้องประคับประคองตน ประคองสติให้มากทีเดียวนะ จริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็มีสองด้านเสมอนั่นแหละนะ มีทั้งด้านที่เป็นคุณ แล้วก็ด้านที่เป็นโทษนะ เวลาที่มันเป็นเกิร์ฟขาขึ้นเนี่ย ช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานครอบครัว เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขความสบาย หรือเวลาปฏิบัติธรรมแล้วสภาวะมันดีเลย มันเบามันสบายมันว่างมันสงบ ดูแล้วมันราบรื่นไปหมดเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่วิบากที่ดีมันส่งมาให้ผลที่ดี ผลมันหอมหวานนะ แต่ถ้าเราเสพติดความหวานมากๆเนี่ยมันก็มีด้านที่เป็นโทษอยู่ ก็คือมันทำให้เราติดสุขติดสบาย ติดความสำเร็จต่างๆนั่นเอง มันก็เหมือนเราติดของหวานนั่นแหละ ใครชอบของหวานไหมอย่างตอนเด็กๆเราก็ชอบของหวานอาหารรสอร่อยของหวานต่างๆคำสรรเสริญคำเยินยอต่างๆสิ่งนี้มันทำให้ใจเราพองมีความบอง ในการปฏิบัติแล้วเนี่ย ความติดสุขความสบายมันคืออาหารของกิเลสนั่นเองนะ มันจะทำให้ใจเราพองมากเลยกิเลสในใจด้านมืดในใจเนี่ยเราจะมีกำลังมาก มันทำให้เกิดการเพลิดเพลินการติดข้องอยู่กับสิ่งต่างๆนั่นเองนะ ถ้าเป็นระดับโลกโลกความประสบความสำเร็จในชีวิตมันก็จะทำให้เราหลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆในโลกนะ ถ้าเป็นระดับการปฏิบัติมันก็จะทำให้เราไปติดสุขในสบายบางทีก็จะทำให้เราหลงมากทีเดียว แต่บางคนปฏิบัติละเอียดมากไม่มีกิเลสเลยนึกว่าสำเร็จไปแล้วก็จะหลงได้มากทีเดียวนะ เพราะฉะนั้น ความที่มันเป็นความหอมหวานนะถ้าเราบริโภคมากมันจะเสพติด เหมือนของหวานนะทานมากก็ให้โทษภัยกับร่างกายเช่นกัน ธรรมชาติไม่ได้มีด้านที่เป็นความเบาเท่านั้นมีด้านที่เป็นความหนักด้วยนะ ยานี่มักมีรสขมเสมอ ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะชอบกินขนมหวานของอร่อย แต่เวลาเราป่วยไม่สบายแม่ก็ให้ยาเรากินนะ ยามันมีรสขมเราไม่ชอบหรอกยานะ แต่ว่าก็เพราะความขมตรงนี้แหละมันสามารถขับพิษของเราได้เช่นกัน ในอีกด้านหนึ่งช่วงเวลาที่ curve มันเป็น curve ขาลงนะ ช่วงเวลาที่เราประสบความล้มเหลวในชีวิต ช่วงเวลาที่เราตกระกำลำบาก นะ ช่วงเวลาที่เราทุกข์ยากที่เวลาขมขื่นก็ดี หรือแม้เวลาปฏิบัติช่วงเวลาที่มันเป็น curve ลง จากเข้าสภาวะได้ดีก็เข้าสภาวะไม่ได้เกิดการติดขัด จากที่สภาวะละเอียดสภาวะก็ไม่ละเอียด บางทีก็ฟุ้งซ่านไปเลยก็มีนะ มันเป็นความขมขื่นนะโดยเฉพาะคนที่เคยปฏิบัติได้ดีแล้วมันดึงร่วงมามันขมนะ นะ มันเป็นด้านที่เราว่าเราเจอแต่ความขมความทุกข์เนี่ยโดยเฉพาะในยุคนี้คนจะเจอความขมมากทีเดียว ไม่มีใครชอบหรอกความลำบากความขม แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็มีอีกด้านที่เป็นคุณเช่นกัน ยามันมักมีรสขม ความขมนี่แหละที่จะขับพิษสิ่งที่เรียกความหลงได้มากเลย ความหลงติดใจความหลงเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆถ้าเรามีแต่ชีวิตที่มันดีไปหมดเนี่ยมันไม่มีทางเลยที่เราอยากจะออกจากทุกข์ในวัฏฏะ เพราะเรายังไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์นั่นเอง เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม หลายคนที่เข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมเพราะอะไร ถ้าไม่ได้เจอความทุกข์ในชีวิตมา เจอความขมขื่นมา บางคนก็สูญเสียคนที่รักบ้างจนมันเจ็บช้ำน้ำใจบ้าง บางคนก็เจอโรคภัยไข้เจ็บจนรู้สึกว่าชีวิตมันไม่แน่นอนบ้าง บางคนก็ประสบความทุกข์ต่างๆในชีวิตเราต้องหาทางออกจากทุกข์บ้าง ความลำบากก็ดีความขมขื่นก็ดีช่วงเวลาที่เคิร์ฟลงก็ดีเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เราต้องประคองสติประคองตนไว้ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะสอนอะไรเรามากทีเดียว โดยเฉพาะในระดับการปฏิบัตินะ ถ้าเราเจอแต่สภาวะที่ดีตลอดในใจเราจะพองมากเลย แล้วเราจะหลงได้ง่ายมากเลย แต่พอเราเจอความขมมากๆเนี่ยมันจะช่วยให้ดึงกลับ สู่ความเป็นปกติไง ความเป็นธรรมดาความเป็นสามัญชนปกติเนี่ยมันจะทำให้ใจเราไม่หลงไปมากบางทีถ้าเราปฏิบัติดีๆมากมันเบี่ยงเบี่ยงไปข้างเลย ทุกข์มากๆก็หดหู่ ดีมากๆก็ใจฟูไปมันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา ธรรมชาติแท้ๆนะมีความเป็นกลางนะ การที่เราจะคืนสู่ความเป็นกลางได้หมายความว่าไง มันต้องผ่านกระบวนการเพาะบ่มทั้งด้านที่ความสุขแล้วก็ด้านที่ความทุกข์นั่นเอง เรียนรู้จากช่วงเวลาที่เราได้ประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างความล้มเหลวบ้าง การปฏิบัติที่มันดีบ้างไม่ดีบ้างผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสายลมผ่านสายแดดผ่านช่วงมรสุมผ่านช่วงวิกฤตต่างๆมันต้องผ่านกระบวนการเพาะบ่มหล่อหลอมแบบนี้เรื่อยไป จนจิตมันคลายออกจากสิ่งต่างๆโดยเฉพาะในภาคปฏิบัติเนี่ย เวลาเราฝึกในภาคสมาธิเราอาจจะสัมผัสสิ่งที่เรียกว่าความสุขความสงบนะ แต่เมื่อใดที่เข้าถึงระดับวิปัสสนาญาณการเดินปัญญาจริงๆเนี่ย เราจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์นี่แหละนะ ว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ แล้วก็ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป สมาธิเนี่ยละกามราคะได้ แต่วิปัสสนาญาณเนี่ยละอวิชชาคือความหลงได้นั่นเองนะ มันจะละความหลงตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องเกิดปัญญาญาณจากการบ่มเห็นทุกข์ จนมันเกิดความเบื่อหน่ายนั่นเอง เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายจิตมันจึงคลายจากสิ่งที่ยึดที่หลงอยู่ มันจะไม่ใช่การคลายจากการที่เราใช้มันสมองละ แต่มันเป็นกระบวนการที่บ่มจากใจของเรานั่นเองจนจิตมันคลายออกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ย ก็ให้ทำความเข้าใจว่า มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราปฏิบัติได้ดีบ้างไม่ดีบ้างนะสภาวะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ให้ปฏิบัติเพียรปฏิบัติไป เราสามารถพิจารณาได้ว่าทำไมมันมีเหตุอะไรที่มันส่งมาอย่างนี้ เช่นบางครั้งเราไปสัมผัสโลกมากเวลาปฏิบัติมันก็ฟุ้งซ่านมีสิ่งดึงรั้งมากเป็นธรรมดา ถ้าเราลดการสัมผัสโลกลงการปฏิบัติมันก็จะนิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นค่อยๆสังเกตเรียนรู้ไป แต่ให้ทำความเข้าใจว่าภาพรวมว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันจะไม่ได้นิ่งเหมือนแผ่นกระดานเลยการปฏิบัติมันจะไม่ได้ดีเสมอไป อย่างนั้นมันก็เหมือนเรา อยู่แต่ในห้องแอร์ ถามว่าเราอยู่ในห้องแอร์ตลอดชีวิตได้ไหม ติดสบายไปเลยเนี่ย ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์แล้วเราไม่เคยไปตากแดดเลยเนี่ยวันหนึ่งเราต้องไปตากตามอยู่ข้างนอกเป็นไงอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ มันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวบ้างอยู่ในห้องแอร์บ้างอยู่อากาศข้างนอกบ้าง ผ่านสายแดดความร้อนบ้างผ่านมรสุมต่างๆบ้างมันจึงเกิดกระบวนการเพาะบ่มต่างๆนะ จนมันเกิดการสิ่งที่เรียกว่าการเติบโตจากภายในเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะเป็นการเพาะบ่มสิ่งที่เรียกว่า จากแก่นข้างในทีเดียวที่เรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะนะ กระบวนการตรงนี้มันต้องผ่านจากการซึมซับประสบการณ์ตรงเนี่ยแหละนะจากการปฏิบัติจากสิ่งต่างๆที่เราสัมผัสความทุกข์บ้างความสุขบ้าง ความประสบความสำเร็จบ้างความล้มเหลวบ้างในชีวิตที่เรียกว่าเกิดรสชาติในชีวิตนั่นเอง สังเกตไหมเหมือนช่วงเวลาคนเราเนี่ย ตอนเด็กๆพอโตเป็นหนุ่มเราก็รู้สึกจะพุ่งทะยานมากเลยอยากไปท่องเที่ยวอยากสัมผัสอยากเรียนรู้สิ่งต่างๆแต่พอเริ่มผ่านวัยกลางคนไปผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความประสบความสำเร็จในชีวิตผ่านการล้มลุกคลุกคลาน สะสมประสบการณ์มาบ้างมันเริ่มนิ่งขึ้นเลยนะ ตอนเราเรียนทำงานใหม่ๆมันก็จะ ล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องธรรมดาประสบการณ์ที่เราผ่านบ่มมาเรื่อยๆ จนพอเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่วัยกลางคนเราจะนิ่งขึ้นมากเลย พอผ่านร้อนผ่านหนาวไปมากๆเข้าผ่านประสบการณ์ชีวิตมากถึงจุดหนึ่งมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการปลงสังเวช เข้าใจทุกอย่างที่ผ่านมา สังเกตไหมทำไมคนอายุเยอะๆถึงชอบปฏิบัติธรรม เพราะเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้วจนจิตมันปลงมันคลายออกได้มากแล้วทีเดียว ส่วนใหญ่แล้วคนอายุเยอะก็จะเย็นหน่อยนะ กระบวนการการปฏิบัติก็เช่นกันนะ มันจะไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติแล้วมันจะต้องเข้าสภาวะได้แล้วดีเสมอไปมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น อย่างนั้นมันจะไม่เกิดการเรียนรู้เลยมันก็เหมือนเราอยู่ในห้องแอร์วันๆนะ แต่พอไปเจอแดดข้างนอกจริงๆเราก็อยู่ไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเราผ่าน ปฏิบัติได้ดีบ้างไม่ดีบ้างมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติมีความหลากหลาย การเติบโตที่แท้มันมันจะไม่ใช่เกิดจากการที่เราปฏิบัติแล้วดีเสมอไป ใจที่โตมันก็เหมือนผู้ใหญ่นั่นแหละ เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมากๆมันเห็นแล้วมันก็ไม่ดิ้นแล้วมันยอมรับได้มันเข้าใจชีวิตไง ชีวิตคนเรามันเป็นธรรมดาที่มีช่วงล้มลุกคลุกคลานช่วงที่ประสบความมันวางได้ จิตที่มันวางได้มันเกิดจากการที่เราซึมซับประสบการณ์ตรงตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นพึงทำความเข้าใจ การปฏิบัติมันจะไม่ใช่ว่าเรามุ่งที่จะปฏิบัติแล้วสภาวะจะดีเสมอไป แต่มันคือการเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต เข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติจนมันเกิดการตระหนักรู้ภายในใจแล้วเกิดการยอมรับทุกสิ่ง ก็เป็นเช่นนั้นเองนั่นเอง
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ เวลานั่งสมาธิรู้สึกความชาชาตามตัว อาจจะยังไม่ทั้งตัว แต่รู้ลมหายใจด้วย นั่งดูทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน รู้สึกเห็นแสง ไม่ได้เห็นเหมือนลืมตา เห็นแต่เห็นความรู้สึกเหมือนเวลาเรานั่งหลับตา แล้วมีคนเอาไฟฉายมาส่องใบหน้าค่ะ บางทีก็เลื่อนไปมาบางทีก็กระพริบ บางทีก็มานานหน่อย บางทีก็สว่างมากๆ บางทีก็นิดเดียว อยากรู้ว่าคืออะไรเจ้าค่ะ และควรไปไปต่อยังไงเจ้าคะ
ก็สังเกต
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สังเกตว่าจิตเราจะเริ่มนิ่งขึ้นแล้วเริ่มอยู่กับตัวเองได้แล้วเป็นจิตที่เริ่มจะใกล้เข้าสู่สมาธินั่นเองนะความรู้สึกชาๆสั้นๆตามตัวที่มันเป็นหนึบๆหยุ่นๆเนี่ย อันนี้คือสภาวะที่เริ่มเข้าถึงฐานเวทนานั่นเองนะสังเกตคือใจเราจะเริ่มอยู่กับตัวได้ดีขึ้น ก็เป็นวิธีของการปฏิบัติเนี่ยให้ฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฝึกต่อเนื่องกันไปนะกำลังสติจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ฝึกจนมันรู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัวเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาได้เนืองๆนะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ
คำถามต่อไปนะเจ้าค่ะ ขอกราบสอบถามท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ ว่าอะไรคือการรู้ธรรมเฉพาะหน้าเวลาปฏิบัติเจ้าค่ะ
ก็คือรับรู้สภาวะที่ปรากฏนะ คำว่ารู้ธรรมเฉพาะหน้าเนี่ยนะ เราจะเข้าใจคำนี้ เมื่อถึงเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่า ธรรมมันเอกปรากฏขึ้นนะหรือใจที่มันตื่นรู้แล้วเท่านั้นมันจะปรากฏสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันธรรมล้วนๆเลยนะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ถึงเข้าถึงที่เรียกว่าพุทธสภาวะคือจิตที่มันตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เริ่มจากการที่เรารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจเนี่ยนะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มฝึกสติทำความรู้สึกตัวเนี่ยนะ เช่นเรารับรู้ความรู้สึกที่มือเนี่ยนี่ก็คือรู้ธรรมเฉพาะหน้านะก็คือรับรู้สภาวะที่ปรากฏ การรู้ธรรมเฉพาะหน้าไม่ใช่ว่ารู้เฉพาะแค่ที่หน้านะ มันก็คือรับรู้สภาวะที่ปรากฏขึ้นนั่นเอง นะมันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จางคลาย ในระดับเบื้องต้นเนี่ยในขณะที่เรารู้สึกถึงการขยับมือนี่ก็เป็นการรู้ธรรมเฉพาะหน้า เวลาเราเดินเรารู้สึกถึงการก้าวเดินนี่ก็เป็นการรับรู้ธรรมเฉพาะหน้าคือรับรู้สภาวะที่ปรากฏนั่นเอง ก็คือกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับกายกับใจนั่นเอง ถ้าเราไม่มีสติอยู่กับปัจจุบันน่ะสังเกตไหมเดี๋ยวมันก็ไหลไปกับอดีตบ้างไหลไปกับความคิดเรื่องเก่าๆบางทีมันก็คิดไปกังวลเรื่องอนาคตบ้างบางทีเนี่ยเรานั่งอยู่มันก็คิดไปเรื่องบ้านเรื่องงาน เรื่องคนรักเรื่องลูกอะไรมันจิตมันจะส่งออกไป รู้ตัวก็ดึงกลับตั้งสติกลับมาอยู่กับกายกับใจอันนี้ก็จะกลับมาที่เรียกว่ารู้ธรรมเฉพาะหน้านั่นเอง แต่เมื่อถึงระดับที่เรียกว่าสภาวะจริงๆเนี่ย มันจะเป็นสภาวะที่รู้ที่มันตื่นขึ้นมา ที่เรียกว่าธรรมมันเอกปรากฏขึ้นอันนี้มันจะเป็นแบบรู้ธรรมเฉพาะหน้าแบบ ที่มีแกนหลักเลยนะซึ่งจะค่อยได้เรียนรู้ในระดับต่อไปนั่นเองนะแต่ในเบื้องต้นคำว่ารู้ธรรมเฉพาะหน้าก็คือ รับรู้สภาวะที่ปรากฏ ในปัจจุบันเนี่ยของกายของใจที่รู้สึกได้นั่นแหละ วิถีของพระพุทธศาสนาเป็นวิถีของการอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง สังเกตไหมชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่กับปัจจุบันน้อยมากเลยเดี๋ยวมันก็ไหลไปกับอดีตบ้างไปอนาคตบ้างไปเรื่องราวต่างๆก็อาศัยการฝึกสติอยู่กับกายเนี่ยมันจะดึงกลับมาอยู่กับกายกับใจอยู่กับรู้ธรรมเฉพาะหน้าอยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะค่อยๆฝึกไป